ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นลำโพง Bluetooth แบบพกพานะครับผมนะของ Wireless Speaker นะครับผมนะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะ จะเป็นรุ่นKTX-1191 นะครับผมนะเป็นตัวดอกลำโพง 6.5 นิ้วนะครับผมนะเรามาดูกันเลยนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างครับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เลยเจ้าตัวนี้นะลำโพง body เป็นสีดำนะครับผมนะสวยงามนะครับผม เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ก็การใช้งานก็ไม่ซับซ้อนเกินไปนะครับผมนะก็จะมี ปุ่มon off ด้านนี้นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ memory card USB นะครับสามารถเสียบได้นะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับผมนะเป็นที่ชาร์จแบตของ Android นะครับผมนะทั่วไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถเสียบไมค์เพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยนะครับผมนะปุ่มการใช้งานนะเป็นปุ่มตัวนี้จะเป็นโหมดนะครับผมเป็นปุ่ม stop นะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมไปซ้ายไปขวานะครับผมนะ ก็โมเดลลำโพงนะครับสวยงามนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมนะเขาจะมีที่ห้อยสายมาให้ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะ สามารถสะพายได้นะครับผมนะมีสายมาให้นะครับ ผมพร้อมกับสายชาร์จ USB นะครับผมนะ ก็หาอะแดปเตอร์เสียบชาร์จได้เลยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมลำโพงสะดวกนะพกพาง่ายนะครับผมนะไม่ใหญ่เกินไปนะครับผมนะ นี่ก็เจ้าลำโพงตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคา 490 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ราคาไม่แพงเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ หรืออยากจะมาดูสินค้าตัวอื่นที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ